ถ่าย vlog ถ่าย vlog
วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปข้างหน้า
จบ
ตัดจบเลย
ส้มตำป้าเอียดเกาะยอ
แน่นอน แน่นอนครับ
ถึงร้านแล้วเดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศร้านให้ดูนะครับ ได้ยินคำล่ำลือมาประมาณ สองวันละ
จากใคร
จากไอ้หมอนี่ โอเคเจอกันที่ร้าน ปิดกล้องแบบยูทูบเบอร์ ถึงแล้วครับ ร้าน
สวัสดีครับ
ร้านอะไรครับ
โกมินครับ
ส้มตำป้าเอียดครับ มากับน้องแมงโก้นะครับ อย่างสีเหลือง
งาน
งานใคร กระทรวงเวทมนต์เหรอ
อือฮึ แบบนี้เพื่อนสบายใจอะ
สวัสดีครับ
นี่จะกูเขย่าจนตกไปข้างหลังนี่กูต้องหารกับมึงไหม
หานดิ
หารนะ
มึงเป็นคนเขย่าอ่ะ
ร้อยก่อน
ไม่ถ้าสมมติมึงถ่ายแล้ว
ไอ้นี่แบบตั้งใจขยันตั้งใจ ตั้งใจให้เกิด
อันนี้มีเจตนาไม่ดี
ไม่ถ้าสมมติกูนั่งเฉยๆนี่แล้วมันตกลงไปอ่ะ กูต้องหารกับมึงไหม
ไม่ต้อง ถือว่าประมาทพลั้งพลาดเอง
ไม่ต้องนะ
คุณลมเป็นจริง
อืม
จบ
เพราะว่าโอกาสที่
น่ารักจังเลยเป็นกูกูจับหานนะ
ไม่ไม่ไม่ กูก็พูดไปก่อนไง
เออเป็นกูกูจับหานนะ
เอาเอาหล่อไว้ก่อน
อ่าอยู่หน้ากล้องอ่ะ
<laughs> มึงไม่ต้องตัดออกนะ
เจมไม่อยู่ในเฟรมเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่าเป็น
เป็นคนเบื้องหลัง
เห็นแต่แขนนะครับ มากับป้าต้อยนะครับ แล้วก็ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ดีครับ
บริษัทชื่ออะไร
ดีดีครับ
บริษัทบ้านชื่ออะไร
ดีลังเสือ
ตีหลังเสือครับ
<laughs> รู้จักไหมดีลังเสือ
ไม Triple S เพราะว่ามาจาก
ขอบคุณครับ
ครับผม
ตับหวานตับหวาน ทีเด็ดเลย ครับ
ตับหวานน้องสนใจไหม
ตับหวานนี่คือทีเด็ด
มาดูอาหารกันครับนี่ข้าวเหนียวมีหอมเจียวมาให้ด้วย อันนี้คืออะไรคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว แล้วก็ ตับหวาน นี่ชุดผักนะครับอยู่ที่เจมนะครับ เห็นผักนี้อยากกินชินลงไหมครับ
ไม่อยากครับ
เชี่ยวกูลืมถ่ายแนวนอน
ไม่ครับ อืม
มันต้องถ่ายแนวนอนเนาะ
อืมไม่ครับ
เห็นผัก โหระพาแล้วอยากกินเฉินหลงไหมครับน้าเติร์ด
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่ครับ
ไม่อยากครับ
โอเคครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
อ่า นี่เรา
ไม่ไม่ไม่
เราได้เห็นหน้าน้าเจมส์แล้วนะครับ
จ้ะ
น้าเจมส์แฟนผมบอกน้าเจมส์ดูตาเล็ก
หืม
ดูเป็นตัวเล็ก ดูน่าเอ็นดู
ตะมุตะมิ
เป็นคนตะมุตะมิ อยู่น่ารัก
ครับ
มิไม่ไม่รู้กูกินก่อนละกูไม่รอแล้วมึงถ่ายไปนะ
ครับ โอเคครับ
มึงถ่ายไปนะกูกินก่อนละ
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนบอกรสชาติหน่อยครับ เป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไงบ้างครับ
เหมือนคอหมูย่างเลย
แล้วเหมือนคอหมูย่างที่อร่อยหรือคอหมูย่างที่ไม่อร่อย
อร่อย อร่อยครับส่วนอันนี้ก็รสชาติเหมือนข้าวเหนียวเลยครับ
รีวิวเสียงฟาหน่อยครับ ฟา ฟา โทนฟา
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นรอง
อืม
เอาละครับ เขาจะชิมตับหวานให้ดูนะครับ หน้านิ่งแบบนี้สงสัยไม่อร่อย
นี่นะครับ อืม เอาที่เพื่อนสบายใจครับ
อ่า ดูนะเจมรีวิวเดี๋ยว
จ้ะ
เดี๋ยวนะเจมชิมเลย
โหอร่อยมากเพื่อน
เพื่อน น้ำแข็งที่นี่เย็นมากนะครับ
นะเจมนะครับ เป็นไงครับนะเจม
ครับ
อ่า บอก บอกรสชาติให้ เอฟซีฟังหน่อย
อร่อยครับอร่อยครับ
อ่า อ่า สุกเกินไปไหมครับ
กำลังพอดีครับผม
อ่า วันนี้วันศุกร์นะครับ
เอาลองดูมาใส่ให้มา
อะไรครับ
ดูดู
กด กดอาจจะนะ
เอาลองดูครับ
เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ
ผมไม่ลองแล้วครับ
ตัก ตักให้โดนน้ำเลยนะครับ
ผมไม่ลองแล้วครับผมชิมจริงๆแล้วครับ
นี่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 
อืม
อ่า ครบเครื่องนะ ครบเครื่อง
อืม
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 อืม ไม่สุกเกิน
เป็นยัง เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่แห้งไม่คาว
กำลังพอดีนะครับ
แล้วก็ อ่า ปรุงมาได้ ถึงเครื่องดิ โอเคครับ เดี๋ยวจะชิมนิดนึง
ลองข้าวหมูย่างลองข้าวหมูย่าง
เต็มสิบได้เท่าไหร่ครับ
เต็มสิบให้เจ็ดครับ เอาแนวนอนแนวนอน เนี่ยเราไม่ลำบากตาดิ จิ้มน้ำจิ้มแล้วพูดพร้อมกันว่า อร่อย อืม ไม่ร้อน
ทานดูมีน้ำจิ้มขมไหมครับ
อยากกินน้ำจิ้มผม
ต้องซื้อเข้าไป
น้ำ น้ำแข็งที่นี่เย็นมาก
คือ
คอหมูก็อร่อย
ถ่ายแบบดอลลี่เข้าไปนะ
ไก่ย่างส่วนสะโพกนะครับ
คอหมูดีมากนะครับ
ดีนะ
ไก่ย่างน่องติดสะโพกนะครับ
หมูย่างผมไม่กินดี
อันนี้เป็น ต้มยำนะครับ ต้มยำทะเลนะครับ
ก่ออ่ะ
ร้านเก่าไม่เคยมา แต่ว่ารู้ข่าวว่าตอนนี้ที่เขาจะเขาปิดร้านเก่า
อือฮึ
ร้านเก่าอยู่ตรงไหน
ในใน TikTok
มาทุกรอบผมต้องสั่งนี้ทุกรอบ
ร้านนี้ดังใน TikTok อ่ะ
ไม่ดังมาก่อนแล้ว
มีชื่อมา
ตั้งแต่ร้านเก่ารู้ ไอ ไออินแนะนำไหมบอกให้มากินที่นี่
อืม
ตั้งแต่ร้านเก่า
อืมแจกอาวุธ
จากอาวุธ
ประสบการณ์ครั้งแรกมากินร้านเก่า มาผิดเวลา
อยากกินอะไรตักกันเองนะครับ
มากับเสือ มาเอง
มากับแฟน มาเที่ยงครึ่งได้กินบ่ายสอง ประสบการณ์
เพราะว่าร้านเปิดบ่ายสอง
ครั้งแรก ไม่ร้านเปิดสิบโมง
กินมะเขือเทศไหม
ผมไม่กิน
เดี๋ยวตักให้ ตักเป็นมะเขือเทศให้นะ
ได้ อย่างนี้คบกันยาว
อืม
<laughs> แบบเนี้ย
บำรุงผิว
เออแบบเนี้ยคบกันยาวไงเพื่อนรักสุขภาพผมนะ อืมค่อยหน้าคบกันยาวหน่อย
ว้าจัง อืมจางเหมือนเดิม จาง
อันนี้ต้มยำหรือต้มแซ่บเนี่ย ตอนแรกเขียนต้มแซ่บไม่เยอะ อ่ะเจม
เสร็จแต่ต้มถ้ากระดูกอ่อนหมดเขาก็เลยเป็นอันนี้มาได้
เอาถ้วยมา
อ่ะเอาเอาเอาไปเลย
มา มะเขือเน้นๆนะ อ่ะเอามาเอามะเขือเน้นๆนะ
เอาเกลือเลย
อืมน้ำเยอะๆ <laughs> น้ำเยอะๆพริกเยอะๆจะได้เข้าถึง
เจมกินข้าวยัง เจมกินข้าวมายัง
ฮะ
กินข้าวมายัง
ผมมา นิดนึง
กินอะไร
เกลือผัดผัดใส่กล่องมา
ลามปะ ลามปะต่อยอะนะ
แล้วก็มันเหลือติดกระทะก็เลยกินที่ร้านนิดนึง
ลามปะต่อยอะนะ
ผัดใส่กล่องกลับบ้านนะ พริกเกลือหมูชิ้นที่เคยทำให้พี่ไม้กินอ่ะตัดเอง
อืม
คนชอบมาสั่งนะ เอาไปกินเลย ไม่รู้เป็นร้าน
แต่สงสารยัง
แนะนำเขาอ่ะ
อืม
แต่สง
ไม่เขามาเห็นเวลาเราทำตอนนั้นเลยนะแล้วเขาจำแล้วเขามาสั่งวันรุ่งขึ้นเลยวันนั้น
แต่สงสารยัง
แล้วก็สั่งต่อๆกัน
ใครเริ่มสั่งคนแรก
อืม
ใครเริ่มคนแรก
นอกจากพี่ไม้นะแล้วก็ผัดให้พี่ชาย
พี่กายคืออะไร
รุ่นพี่รุ่นพี่ ปีนึงอ่ะปีสองปี
แล้วก็พีเจ
พี่เกียวก็ชอบมาสั่งพี่ไอเตียง แฟนพันธุ์แท้ผัดพริกเกลือเหมือนกัน
พี่เจมานั่งบ่อย
มานั่งบ่อยโอ้โหจางมาก
รอจัง
แยกไม่ออกเลยว่าต้ม
ต้องสั่งน้ำข้นเลย
ขอพริกหนึ่งไร่ครับ
แซ่บแซ่บ
นี่ได้ปิดตาชิมนะ ไม่รู้เลยว่าต้มยำ
อืม
<laughs> ถ้าปิดตาแล้วกินอะ
เหมือนแหละ
แล้วคือถ่ายจากกูนี่คือยังไง
พระเอกไม่ได้เลย
เป็นเหมือน
เหมือนกันวะ ทิชชู่หน่อย ทิชชู่หน่อยครับ ถ่ายเน้นกูเป็นหลักเลยนะ
ไม่เป็นไรนี่
อืม
ไม่เป็นไร
ได้ได้ได้ คิดค่าลิขสิทธิ์หน่อยกู
ถ้าทัวร์ลงก็ลงที่มึง ชื่อเติร์ดนะครับ ชาตราอะไร
น่ารักจริงๆเลย
ชาตราอะไร
น่ารักจริง
ชาตราหารผู้
แบบนี้แหละค่อยคบกันยาวไป
ตามมือปะ
ไม่ทัวร์ลงที่กูนี่ค่อยคบกันยาวหน่อย เป็นเพื่อนที่น่ารัก
อืม
ค่อยคบกันยาว
ยัดไปเป็นไข่หมดเลยนะ
ไก่ย่างอร่อยนะครับ
ข้อหมูดีเลยวะดีเลย จำคำเดียว
มึงกินชิ้นไหนช้ำวะ
ฮะ
กินชิ้นไหนช้ำวะ
ไก่เนี่ย
เป็นไง
เลยเลย
หมูแร่อะ
หมูแล อร่อย
เบิ้ลหมูไหม
อืม
เบิ้ลคอหมูย่างไหม
บ้าง
หรือว่าน้ำตกดิ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นน้ำตก
คอหมูแบบนี้ก็ได้ ไม่จะน้ำตก คอหมู น้ำตกมาให้เขายำมาเลย
อืม
น้ำตกคอหมู
จัดไป มีคอหมูแล้ว
พี่ครับ
อยากกินส้มตำเพิ่มไหม
พี่ครับ
สั่งเด็ด
พี่เพื่อนน้ำตกคอหมูย่างที่หนึ่งครับ
เอาไหม
จะเอาตำอะไรมึงอะ
เนี่ยตำ
เอาเอาอะไรนะ
ตำนี้เลย
เอาตามเลย
ตำนี้เอาไหม หรือว่าไม่เอา
ถูกใจอะดิ
อืม
กินได้ผมก็กินได้
ไม่เลยอยากกินอย่างไรยำวุ้นเส้นหมู
ยำวุ้นเส้นไหม
เอานี้ดีกว่าถ้าวุ้นเส้นกับตำ
อืม
ผมบวชตำ อยู่ที่เพื่อนอะ
บอกเอาส้มตำใส่วุ้นเส้น คนละครึ่งกัน ทำปลาใส่วุ้นเส้นด้วยครับ
สูตร สูตรไหนวะ
ยำวุ้นเส้นปูปลาร้า
อืม
ผมกิน
อืม
ตั้งชื่อเมนูใหม่
สั่งให้คนทำงง
แล้วออกมาไม่อร่อย
งงง อร่อยแบบงงง ยำดีนะ
อืม
ติดใจอะ ติดใจไหมร้านนี้
น้ำดีน้ำดี
ญาติผมก็ชอบมากินบ่อยยายยายผมชอบ แล้วก็ไม่แพงด้วย
ยายฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่
ฝั่งแม่
จำได้ไหม ใช่เลยครับฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่
ใครนะ
บอก อี พี แล้วนะครับ ญาติของพัดฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่ เพราะว่าพี่ตีบอกว่าญาติฝั่งพ่อ ผมก็ถามว่า แล้วเป็นญาติไหม
เขาต้องลืมใส่อะไรสักอย่างในต้มยำนะ
ผมมาผมสั่งแต่ต้มแซ่บนะต้มยำผมไม่เคยสั่ง
เดี๋ยวนี้เป็นส้มแซ่บละ
แซงว่าเป็นต้มยำ
ปกติรสชาตินี้ปะ
ไม่เคยกินนี่ครั้งแรก
อ้าวแล้วบอกมาสั่งแต่ต้มแซ่บ
ก็ต้มแซ่บไงนี่ต้มยำ
เอาเหรอ
เออ
รู้ได้ไงนี่คือต้มยำ
ต้มยำสั่งต้มยำยังไงเดี๋ยว
ไม่ต้มแซ่บเลย เพราะว่าเขาบอกว่ากระดูกหมู
เออเอาไป
เอาเป็นกุ้งกับหมึก
แต่หน้าตาเหมือนเดิมไหม รสชาติเหมือนเดิมไหม
ไม่ ถ้างั้นก็ต้องชื่อต้มแซ่บทะเล
อะไรนะพี่ตีว่า
ถ้างั้นก็ต้องชื่อต้มแซ่บทะเล
แต่ต่อให้สั่งต้มแซ่บก็น่าจะน้ำเดียวกัน น้ำซุปเดียวกัน
ไม่รู้สิผมกินรอบก่อนไม่ใช่
แล้วก่อนร้อยไหม
หลบ
ร้อยแค่ไหน
เขายูน
สิบล้อขวดสิบล้อ
อืม
เทียบเท่า
มันคนละต้มกันเลย
หรือดีวะ
อันนี้ต้มยำอันนี้ต้มแซ่บ
นะก็เชียงกันนะ
ผมให้สิบล้อ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะ
จบ
น่าน่ารักจริงเลยระบบมือด้วย <laughs> ระบบมือด้วยน่ารักจริงๆ
คืออะไร
นี่มันจบธรรมชาตินะ
ไม่จบเลย เอาเพื่อน
เดี๋ยว
เอาตกเลยจุดนะเอา
น้ำตกคอหมูย่างครับ
เอออันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ดีอันนี้ดี
ไม่ดี
แต่ว่ามีดบินมา
เพื่อนผมน่ารักมากเลยหยิบไก่ให้ผมด้วย หยิบข้อหมูย่างให้ผมด้วย
นึกถึงยำไก่แซ่บที่ยอบอ่ะ ร้านร้านไก่แซ่บที่ยอบอ่ะ
อ่าฮะ ทุกวันนี้กูยังกินอยู่นะ
ไม่ใช่ในในในโรงอาหารยอบอที่ร้านที่ร้านยำยำไก่นี่
อ๋อ
แบบนี้เลยก่อน
ลืมแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย
ร้านยำไก่
หนีแล้วหนีแล้ว อย่าให้หมาเลียปากไม่เอา อย่า <laughs> อย่า อย่า เลียปาก